รถบ้านผมก็มีเหมือนกันนะครับ งบล้านนิดหน่อย ของแต่งอย่างเดียวเนี่ยผมมองเนี่ย200,000 กว่าต้องมีอะแล้วไม่จุกจิกเนี่ยสำคัญอะ15 โลลิตรไงเรียกได้ว่าเติมน้ำมัน1,000เดียวเนี่ยขับลืมอะ
Back in that, back in that bag again. Whoa, whoa, yeah. Hey, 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 hey. Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets, just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she sliding. Tell her to mop it. Yeah, I got that shit doing. Damn, she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that 90 in the hole. I'm beating it down.
มาแบบเงียบๆ <laughs> เป็นไง KevinBKK จานป้านสวัสดีครับ เฮ้ย วันนี้นะครับเรามีรถมาให้เพื่อนๆดูนะครับ จะบอกเลยว่า เฮ้ย รถบ้านผมก็มีเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับผมข้างหลังเนี้ยคือต้องบอกก่อนเล่าให้ฟังก่อนนะครับสำหรับรถรุ่นนี้คลาสนี้นะครับที่เรียกว่าซีดานยุโรปนะซีดานยุโรปสำหรับแฟนคลับนะครับ งบล้านนิดหน่อยดีไหม สำหรับแฟนคลับงบล้านต้นนะครับและทุกคันที่เอามาแน่นอนไม่ได้มีมาบ่อยนะแต่ว่าที่เอามาก็คือคัดมาแล้วนะที่สำคัญรถคันนี้นะครับดีมากๆเลยเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถแบบฝากขายครับผม <laughs> พอเป็นรถฝากขายปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับเราต้องคัดสภาพให้ดีเยี่ยมเลยแล้วก็บอกเลยว่ารุ่นน้องผมคนนี้ก็เป็นคนที่รักรถมากนะครับ ขวามือของผมนี่เองนะครับรถยอดฮิตวัยรุ่นแล้วกันเนาะสำหรับ BMW นะครับ320 ดีเซลรหัส F30 ปี 2015 สีดำแบบนี้เลยครับผม แน่นอนแหละพอเป็น F30 นะครับก็คือจะเป็นรถที่ ซื้อง่ายขายคล่องเนาะแล้วก็ที่สำคัญเป็นเครื่องดีเซลนะครับเครื่องดีเซลตัวนี้เป็นรหัส N47 นะครับหรือว่าเป็นตัวก่อน LCI นั่นเองเพราะนั้นตัวเครื่องนะครับทนทานและที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตเดี๋ยวเรามาไล่ออปชันให้ดูว่าตัวสปอร์ตดียังไงนะครับโอเคเริ่มจากภายนอกก่อนรถคันนี้นะครับมีชุดแต่งรอบคันนะครับเป็นตัว M3 เรียบร้อยแล้วตัวนี้คือเป็นงานพลาสติก ABS เลยแล้วก็รถเป็นสีดำแบบนี้ grille สีดำมีลิ้นหน้าเป็นลิ้นหน้าแบบ Matte Black นะครับเพราะฉะนั้นพร้อมเลยและเพื่อนๆนะครับเห็นป้ายทะเบียนนะครับ320 ตัวนี้ก็คือแถมให้ไปด้วยตรงรุ่นไปเลยเนาะ ทะเบียนนี้ราคาเท่าไหร่จาน มีหลักหมื่นอยู่นะแถมไปเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูข้างๆดีกว่า fitment ของรถคันนี้นะครับนั่งอยู่บนล้อของ BBS นะครับรุ่น CIR เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น BBS แท้นะครับขอบ 19 Made in Germany เพราะนั้นตัวนี้นะครับล้ออย่างเดียวไม่รวมยางแน่นอนครับราคาประมาณแสนต้นๆนะครับผมแสนต้นๆมีให้ไปด้วยมาพร้อมกับยาง Toyo Tires เป็นยางใหม่ปี 2021 นะครับซึ่งยางขอบ 19 ที่ตรงรุ่นเนี่ยบอกเลยว่าเส้นหนึ่งเกือบหมื่นเหมือนกันนะครับตัวนี้ให้ไปด้วยแบบยางแบบพร้อมใช้ไม่ได้ว่าเอายางแบบที่เป็นปีเก่าหรือว่าเพื่อนๆต้องไปใช้แล้วเปลี่ยนทีหลังนะตัวนี้คือแบบเอาไปปุ๊บขับใช้ได้เลยยาวๆนะครับดอกยางหนาใหม่เอี่ยมนะครับมองลึกเข้าไปใน BBS CIR แท้ชุดละแสนกว่าบาทนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเบรกคาลิเปอร์สีแดงนะครับแน่นอนครับตัวนี้เป็นเบรก M นั่นเองนะครับเพราะนั้นเป็นเบรก M ที่ตรงรุ่นของ F30 นะครับทั้งหน้าและหลังนะครับเบรกอย่างเดียวก็อีกแสนกว่าบาทเช่นเดียวกันเพราะนั้นบอกเลยว่าเฮ้ยหล่อเหลาเอาการอ่ะจานเนาะ สำหรับเพื่อนๆแบบใครอยากมีรถสำรองไว้ใช้ที่บ้าน หรือว่าเอ้ยเป็นรถ แบบซื้อไว้ใช้ไปทำงานนะครับ เพราะว่าเป็นรถดีเซลไงประหยัดน้ำมัน หรือว่าแบบซื้อให้ลูกหลานที่บ้านใช้ ผมเชื่อว่าเหมาะนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ที่เป็นรถ D segment นะ D segment ญี่ปุ่นนะฮะที่เป็นรถซีดานญี่ปุ่นที่ราคาประมาณล้านต้นๆ ลองเอา choice ตัว BM ตัวนี้มาเทียบไหมนะครับ ว่าเพื่อนๆจะได้ขับรถยุโรปนะฮะที่มีสมรรถนะ ที่ค่อนข้างดีไปถึงดีมากเลยนะครับ หางหลังนะครับ ตัวนี้มี ducktail spoiler เป็นคาร์บอนด้วยนะครับ ป้ายทะเบียนตรงรุ่น 320 แล้วก็ปลายท่อนะครับ เป็น quadruple exhaust แล้วก็คือจะเป็นตัวท่อแบบ 4 ท่อนั่นเอง เฮ้ย สวยอะอาจารย์เนาะ ใช้แบบง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้ พอเป็นตัวแพ็กเกจของสปอร์ตเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะ เปิดมาข้างในปุ๊บเนี่ยแผ่นสติกเกอร์ scuff plate ยังอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใหม่เอี่ยมจริงๆ ทีนี้พอเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าภายในจะเป็นแดงจากโรงงาน จะเป็นตัวที่ออปชันดีนะครับ พอเป็นตัวสปอร์ตปี 15 เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะเป็น LCI อ่ะเราจะมีประตูที่เป็น keyless entry ให้นะครับ พวงมาลัยสปอร์ตแบบ multi function นะครับ ตัวนี้พิเศษนะ ลองเช็คดีๆนะเพื่อนๆที่กำลังดูรุ่นนี้อยู่ ตัวนี้มี Tweeter นะครับ Tweeter ก็คือเป็นตัวลำโพงคู่หน้านะครับ ที่ทำให้เสียงรถเนี่ยดีขึ้นนะครับ Tweeter ของแผงประตูของประตูคู่หน้ามีมาให้ด้วยนะครับ และแน่นอนครับลำโพงกลางคอนโซลก็มีให้ด้วยนะครับ ยังไม่พอตัวจอกลางนะครับที่เป็นจอ iDrive ก็เป็นจอใหญ่แล้ว แล้วก็แน่นอนครับหัว iDrive ก็เป็นแบบหัวใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ตัวหัวเกียร์ก็เป็นหัวเกียร์แบบพิเศษเหมือนกันนะครับ เสียงท่อไม่ต้องฟังอ่ะเงียบอยู่แล้วรถดีเซลนะครับ แต่ว่าข้อดีคืออะไร 15 โลลิตรไงเนาะเดี๋ยวพาเพื่อนๆขับไปกินกาแฟกันคันนี้ let's go
Rewind, you sit down and just watch the film.
โอ้
And you should know that Khan got a bottle of Don feeling like Julio. Pass it in. Mine on some M's going in. Back in that bag where I'm going again.
I'm dunking on them, just lower the rim. Free my niggas, it's all in a pen. I hit it once, I'ma hit it again. If she with me, you know she a 10. If she a Barbie, you know I'm a Ken. Rolling some dope and sipping some gin. It's always been us, it never was them. Back in my bag, they know it's a gem.
Tell them to watch it. Now I ain't talking my pocket.
เฮ้ยจานวันนี้เรามาแนวนะซีดานว่ะซีดานพ่อบ้านรถซิ่ง <laughs> โอเคเนาะสิ่งที่สำคัญในการที่เรารถรุ่นนี้มารีวิวเนี่ยคือ นอกจากเพื่อนๆจะได้เป็นเจ้าของรถที่ดีแล้วที่เป็นรถบ้านจริง ๆ แล้วเนี่ยนะจะได้อยากจะให้เห็นไงถึงว่าแบบเฮ้ยรถดีเซลแม่งคือแบบ มันก็ประหยัดอะนะครับเรียกได้ว่าเติมน้ำมัน1,000เนี่ยขับลืมอะเนาะ เออจริง ๆ เลยอยากให้เพื่อนๆลองดูว่าเออถ้าเกิดเราลองมองหารถคันละล้านหน่อยๆนะครับ เราลองดูไหมว่าเออแทนที่เราจะเลือก choice ที่แบบเป็นรถญี่ปุ่น เราลองมาดูรถยุโรปสวยๆ แบบนี้กันนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ 130,000 โลนะครับผม มีการ service ตลอดเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ รถเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยก่อนที่เราจะมารีวิวเลย ภายในที่แบบเป็น feel แบบรถยุโรปนะครับในราคาแค่แบบ ล้านเท่าไหร่นะ อันนี้เขาตั้งเท่าไหร่นะ ที่เขามาฝากขาย1,100,000 39,000 บาท นะ 1.13 เองอะถูกมากเลยนะ ใช่ไหมสมมุติจัดไฟแนนซ์ 900,000 เนี่ยวางดาว 200,000 กว่านี่ได้รถเลยนะครับ แล้วเพื่อนก็จะได้ feel แบบการขับที่ปลอดภัยแบบสไตล์ของค่ายตัวนี้เขาเรียกว่าใบพัดสีฟ้าเนาะ <laughs> เรียกเหมือนโบชัวเลยว่ะ เราเป็นโบชัวพูดได้นะครับดำเบาะแดงนะฮะมี Navigator ไทยนะครับ เกียร์แบบ 8 speed แล้วนะครับ iDrive แล้วก็ feel การขับขี่แบบรถยุโรป ซึ่งแบบช่วงล่างดี แล้วก็แน่นอนเครื่องดีเซล N47 นี่ torque แม่งเยอะเลยนะ วันนี้เราไปไหนกันเดจานจิบไหม
จิบมาหน่อย
จิบหน่อยเนาะวันนี้นะครับโอ้วันนี้เราวันอาทิตย์นะ เสื้อตัวเดิมอีกแล้ว เป็นไง นะ
วันหนึ่งหลายคันนะ
วันหนึ่งหลายคันหน่อยนะครับ ขยันหน่อย วันอาทิตย์นะ
ราคานี่ เท่าออกซีวิกตัวท็อปเลยนะ
ซีวิกตัวท็อปเท่าไหร่
1.1 ล้านเนี่ย
1.1 นะ เพื่อนๆลองดูไหม แทนที่แบบ เฮ้ยเราลองมีเอาไว้เป็น choice หนึ่งก็ได้นะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ลองคิดดูเอานะครับว่า ก็รถคันหนึ่งที่เควินคัดมาให้แล้วอ่ะ เพื่อนๆจะสามารถเป็นเจ้าของได้ แล้วก็ ดีไม่ดีนะ อาจ happy กว่าออกป้ายแดงก็ได้ ถึงเวลาขายต่อ ไม่ต้องแบบว่า โอ้ขาดทุนเยอะจังอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่ารถพวกนี้แบบตอนออกห้างสมัยนั้นมันก็ประมาณ 3 ล้านนะ
ใช่
เนาะตัว 320 ดีเซล เพราะฉะนั้นสมรรถนะที่คุณจะได้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ในระดับซีดานที่ราคา 3 ล้านนั่นแหละนะครับ พวงมาลัยแน่น นะครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบ แล้วก็แน่นอน เหยียบมาเลยเนาะปรับโหมดสปอร์ตดิ เราก็แบบโอ้นานๆจะได้ขับทีเนาะรถพวกนี้นะ
ใช่
มาลองกันดิไป ดู เร่งมาเร่งมาเลยนะ ฟืดเหมือนกันนะ คือตัวนี้มันเป็นตัวรถที่มีพละกำลังอยู่ 184 ม้า นะสำหรับตัวเครื่อง 2,000 ดีเซล รถดีเซลเนี่ยหลักๆ อยากให้มองแรง torque เป็นหลักนะฮะ ซึ่งแบบตัวนี้แน่นอนครับ torque มันจะสูงเลยเนาะ ขับไปไหนก็ทันใจเร่งทันใจคือ 184 ม้าจะฟังดูแบบธรรมดาธรรมดาสำหรับยุคนี้แต่ว่า คือด้วย torque ของดีเซลไงกดปุ๊บมาเลย แล้วก็น้ำมันก็อยู่งั้นน่ะ อย่างที่ผมบอกเติม1,000นี่เติมลืมเลย แล้วไม่จุกจิกนะสำคัญนะ BM เนี่ยคนเขากลัวจุกจิก บอกซื้อ
Service จริงๆก็เหมือน พอๆกับ Accord Camry เลยไหม
ถูกต้อง ใช่ครับ คือแบบ เราอะ ในฐานะที่เราเป็นคนเล่นรถอะบางทีเราไม่ต้องเข้าศูนย์เสมอไปฮะเนาะเราไม่ต้องไปโดนค่า service ที่แบบเป็นรายชั่วโมงขนาดนั้น นะครับ เรามีอู่ที่แบบ certified นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าสนใจติดต่อตัดสินใจซื้อคันนี้นะครับ ทาง Sales Consultant ของเรานะครับ แนะนำอู่ซ่อมได้เลยเนาะปีนี้เรามีโปรเจกต์ใหม่อาจารย์
ชุดใหญ่
นะเรามีโปรเจกต์ใหม่นะครับผม
เซอร์ไพรส์ไหม
ก็เดี๋ยวเรารอ plan กับทีมงานของเราให้เสร็จทีเดียวเนาะทีมที่บริษัทเราอะแล้วก็เดี๋ยวเราลุยเลย launch ไปเลยนะครับ สนุกแน่ปีนี้
ติดตามไว้
บอกเลย 2023 เนี่ย subscribe ไปเลยนะครับ มีอะไรมันๆเยอะ
Oh, say less. I'm back in that bag again. Yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah. I'm back in that. Hey, where you going? Hey.
Hey, hey, back in that bag again. To bring me around your friends, you know that I'm back.
โอเคครับ พร้อมเลยนะครับ กินกาแฟตอน 4:20 420 ว่ะ bro
คนละเรื่องแล้ว
<laughs> คนละเรื่องคนละเรื่องกาแฟสองนี่นะครับผม ก็ตัวนี้เป็น salted caramel นะ ของแบรนด์นี้นะครับ Double Slash นะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากเนาะมาลองดูนะครับ ถ้าอยู่โซนรามา3หรือว่าแถวๆนี้ชิมได้เลยนะครับ อร่อยแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รถคันนี้อย่างที่บอกครับ BMW 320D นะครับ ปี 2015 เนาะไมล์130,000คันนี้นะครับ ภายนอกแต่ง M รอบคัน ภายในเป็นออปชั่นสปอร์ตคือง่ายๆเป็นออปชั่นแน่นที่สุดเท่าที่ BM จะ provide ให้คุณได้แล้วในซีรีส์ 3 เนี่ยนะครับ จอ iDrive ก็ใหญ่ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เครื่องเสียงมี tweeter แล้วลำโพงกลาง iDrive ใหญ่นะครับ แน่นอนมีเบาะแดงนะครับ ท่อ quadruple นะครับ ล้อ BBS CIR แท้นะครับ ยางใหม่ แล้วก็แน่นอน M นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยของแต่งอย่างเดียวเนี่ยผมมองเนี่ย200,000 กว่าต้องมีอะเนาะนะแต่ว่าคันนี้สามารถรับไปทั้งชุดเลยทั้งรถและชุดแต่งรับไปสภาพแบบนี้เลยนะครับ คนอื่นเขาตั้งกันเท่าไหร่ล้านกว่าบาทเนาะ
1.2 ล้าน
1.2 ล้านกว่าใช่ปะนะเราจัดให้แบบชุดแต่งเต็มๆแบบเนี้ยของแท้ล้อใส่เลยแบบเนี้ยรถพร้อมใช้เพิ่ง service ถ่ายน้ำมันเครื่องมานะครับ 1,139,000 บาท เอาไปเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านบาทนะครับ แล้วแต่เครดิตของผู้ซื้อนะครับ วันนี้เควินและจานบ้านต้องลาไปก่อนนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบรถบ้านยุโรปสไตล์แบบแฟนคลับของราคาล้านต้นเนี่ย ชอบทำไง
โทรเลยครับ
0948928924 หรือว่า 0651697777 ครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Beating it down, I'm back in that bag again. Whoa, whoa. Oh, say less. I'm back in that bag again. Yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah. I'm back in that. Hey, where you going? Hey.